เล่น A-math online กัน วันนี้เรายังอยู่กับ Jitakorn K คนดีคนเดิมอยู่อีกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเล่นกันสองกระดานใช่ไหมก็คือจะเป็น1-1อยู่ ยังไม่สามารถตัดสินได้นะคะว่าแบบใครชนะอะไรเงี้ย เราก็เลยจะมาเล่นต่อกันนะคะ เขาเริ่มเล่นก่อน เราก็จะดูเบี้ยของเรานะคะว่าแบบเอ้ยมันบิงโกได้หรือเปล่าอาจจะเริ่มจาก14กับ12ใช่ไหมเลขหนัก แล้วก็มีแค่เครื่องหมายบวกบวก เราก็จะเห็นแหละว่ามันบิงไม่ได้ เพราะว่า14กับ12ก็คือมี2กับ26ใช่ไหมเราทำให้เลขที่เหลือเป็น2หรือ26ไม่ได้เลย เพราะว่าเครื่องหมายเราไม่มีแล้วเรามีแค่8ตัว เราก็จะเปลี่ยนค่ะอันนี้ก็จะนั่งคิดนานนิดนึงว่าแบบเราจะเปลี่ยนตัวไหนดีจะเก็บบวกไว้ตัวเดียวไหมเพราะว่าบวกขึ้นมาอีกตัวหรือว่าคูณหารขึ้นมาอีกตัวเราก็จะวิ่งไม่ได้แหละ เหมือนอันนี้เราจะสุดท้ายเราตัดสินใจเปลี่ยนแค่12กับ14ไปเพราะแบบดูว่าเป็นแบบอยากได้ตัวเลขขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะว่าเปลี่ยนตัวเดียวมันก็เสี่ยงไปเนาะ อันนี้เรายังบิงไม่ได้เลยเขาก็เปลี่ยนกลับมาหาเราแหละ เราคงต้องเปลี่ยนต่อนะคะอันนี้เราจะเปลี่ยนแค่เลข0ไปเพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างยากอยู่ค่ะแบบจะทำยังไงเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนหนึ่งตัวมันมักจะได้เท่ากับเว้ยโอเคเขากันเราแล้ว ของเรานะคะบิงเลข3ที่เขาเปิดได้พอดีเลยเหมือนเมื่อกี้ที่เราเลี้ยงใช่ไหมคะเวลาเรามีเท่ากับ2ตัวเราก็จะคิดให้เลขทุกตัวในแท็กของเรานะคะก็คือมีค่าเท่ากัน2เท่ากับแล้วก็ไปหาอีกตัวหนึ่งในกระดานประมาณนี้ สมการที่จะลงก็คือจะกลายเป็น2บวก5เท่ากับ3บวก4เท่ากับ7ค่ะ ก็จะบิงโกได้พอดีเลย โอเคเบี้ยที่เราหยิบมานะคะก็คือ ยังเล่นไม่ได้อะมันต้องเปลี่ยนค่ะ ว่าเขาจะทำอะไรมาแหละแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี เรานำเขาไปนิดเดียวเองอะ เขาบิงมานะคะคูณ10ด้วย108แต้ม16ตก ของเราเราเปลี่ยนอะไรดี อยากเก็บ19อะแต่ว่ามันน่าจะยากเกินไปอะ เพราะว่ามันยังเหลือแบบเลขหนักค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็ไม่กล้าเก็บเลยสุดท้าย เราก็เลย ลง8คูณ2เท่ากับนะคะ8คูณ2ก็เฉยๆเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยน5ตัว จะได้มีเท่ากับขึ้นมานะคะซึ่งอันนี้เราก็เล่นสมการ0ได้พอดีมีเปิดลบพอดีเลยค่ะถ้าสมมติว่าลบตัวนี้ไม่เปิดก็คือเราเล่นไม่ได้แล้วสมการนี้เราก็จะได้นะคะอาจจะลองแบบคิดสมการใหม่ๆดู มาเนี่ยเราก็จะเห็นเร็วที่สุดก็คือเป็นสมการ0ใช่ไหมมีเลข3มีเลข0อะไรเงี้ยเพราะว่า0คูณอะไรก็ได้0เราบิงโกไปทั้งหมด58แต้มนะคะก็ยังน้อยอยู่ดียังตามเขาอยู่62แต้มโอเคเขาต่อมาเขาเบี้ยของเรานะเขาไม่มีเท่ากับพอดีเขาเปิดมาให้เราพอดีเป๊ะอะไรเมื่อกี้ที่แบบไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าแบบมันไม่มีที่ให้เล่นเว้ยเพราะเรามีบวกใช่ไหมจะต่อสมการก็ไม่ได้มันเพิ่มไง มีคูณด้วยก็คือเพิ่มอย่างเดียวเลยอันนี้เขาเปิดเท่ากับมาให้เราพอดีช่องก็คือโอเคพอดีเป๊ะเลยก็คือเราจะคิดเป็นหลักร้อยนะคะมีเลข1ซ้ำด้วยก็คือจะแบบที่เหลือมันให้เป็น19ได้หรือเปล่าแค่นั้นเลยค่ะ ซึ่งมันก็ได้พอดีเป๊ะเป็น154บวก19เท่ากับ173ถ้าเขาไม่เปิดมาเราก็คือจบสิ้นแล้วชีวิต เบี้ยที่เราหยิบมาก็ยังเล่นไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าไม่มีอะไรจะเล่นมั้งก็คงเก็บลบ0ค่ะเพราะว่ามันมีคูณเปิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เท่ากับถ้าขึ้นมาเราก็เล่นได้ไงแต่ว่าถ้าลบ0ขึ้นมาเราก็ยังพอไปต่อได้บ้างค่ะ โอเคอันนี้เราต่อได้แหละแต่ว่าถ้าเขาต่อก่อนเราจะทำอะไรดี เราไม่มีเท่ากับด้วย ตามอยู่อีก40แต้มค่ะคิดว่าน่าจะยังพอไหว เขาบิงมานะคะ 76 แต้มเป็นนำเราแล้วนะคะ เป็น 113 แต้มแล้วก็ต่อสมการเลยค่ะทันทีเก็บบวกลบ3ในที่สุดเท่ากับก็ขึ้นมาแล้วโอ้โหตอนนี้แต้มค่อนข้างสูสีค่ะห่างกันแค่11แต้มเอง นี่เราเดาไม่ได้เลยนะคะเขาจะทำอะไรเพราะว่าแบงค์เหลือตั้ง3ตัวถ้าเขาถือแบงค์ก็น่าจะบิงได้แหละเท่ากับเหลืออีก2เนี่ยค่อนข้างยังพอไหวอยู่ค่ะแต่ว่าเลขหนักเหลือเยอะเกินไปอะถ้าสมมติว่าเขาถือเลขหนักเนี่ยก็จะค่อนข้างยากแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาแบบ ยัง ไม่ได้ถือเลขหนักเยอะขนาดนั้นก็ยังพอไหวค่ะ โอเคค่ะเขาบิงแบงค์มา1ตัวยังเหลืออีก2ตัวด้วยอะคือโคตรอันตรายเลยแล้วก็เท่ากับเหลือตัวเดียวเราถือ2ตัวแสดงว่าในถุงก็คือเขาจะไม่มีเท่ากับหรือมีแล้วอะไรเงี้ยยากอะเพราะว่าแบงค์เหลือตั้ง2ตัว อันนี้นะคะอย่างแรกก็คือ0คูณ0ทุกคนสังเกตปะคือมันเติมเลขได้เว้ยอันนั้นเราจะแบบ42คือเราเห็น9กับ3แล้วเป็น2แต่ว่ามันบวกกันได้52อ่ะก็คือสมการมันผิดก็คือตอบไม่ได้ค่ะ เราก็เลยจะแบบลงเท่ากับอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะต่อสมการเอาแต้มเนาะถ้าเราแบบไม่ทำแต้มก็จะแบบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เพราะเหลือ15ตัวด้วย อันนี้นะคะเราจะเติมเลขหรือว่าไม่เติมเลขเราจะพิจารณาดูอีกทีแต่ว่าอันนี้เราน่าจะลบแต้มค่ะก็เลยจะลงไปสมการที่ลงไปไม่ถูกด้วยนะก็คือหยิบเลข3แต่ว่าเอาเลข9ขึ้นไปอะไรเงี้ย เพราะว่า A-math online อ่ะมัน challenge กันไม่ได้ใช่ไหมก็คือมันจะลงไม่ได้เว้ย อันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะก็คือ เราเคยแบบลงสมการผิดแล้วแบบเหมือนเขาเชื่อใจไงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยไม่น่าจะลงผิดหรอกมั้งแบบสมการบวกลบธรรมดาอะไรเงี้ยไม่น่าจะคิดพลาดแต่ว่าอันนั้นเราคิดพลาดค่ะแล้วก็เขาเชื่อใจเราไงเขาก็แบบคิดว่ามันถูกแล้วซึ่งตอนแรกเราคิดว่ามันถูกแล้วค่ะแบบทวนสมการไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือมันผิดด้วยแล้วแบบเราลงไปเราค่อยเห็นทีหลังอะไรเงี้ย พอเห็นทีหลังเสร็จปุ๊บก็คือเหมือนแบบเขาตอบสมการที่เราลงได้พอดีอะไรเงี้ยแล้วเราไป challenge เขาค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะก็คือแบบเป็นความสภาพของเราเองนั่นแหละแต่ว่าเหมือนแบบ เราควรตรวจสอบสมการก่อนทุกครั้งเนาะแบบไม่ควรเชื่อใจแบบเขาเป็นใครก็ตามหรือจะเก่งหรือว่าแบบเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ยตรวจสมการ เป็นอย่างแรกค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะคิดบิงและในแรกนี้ หรือว่าจะบิงจริงๆหรอเหลือ10ตัวถ้าเราบิงมันจะเหลือ2ตัวใช่ไหมว่าถ้าบิงได้ก็อาจจะบิงไปเลยมั้งเพราะว่าเราถือแบงค์อยู่อะไรเงี้ยว่าอันนี้คือเราลังเลหนักมากค่ะแบบจะใช้แบงค์ไปเลยดีไหมหรือว่าแบบจะยังแบบไม่บิงโกแล้วแบบรอแบบ บิงปิดหรือว่าทำแต้มครั้งอื่นนะคะเพราะว่าเราก็ตามอยู่1บิงเนาะแบบเฮ้ยเราจะบิงไปเลยดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คิดค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าถ้าสุดท้าย ไม่แน่ใจต้องถามความคิดของคนอื่นเขาแบบอะไรเนี้ยเขาจะทำยังไงเพราะว่าเวลาเราคิดอะค่ะเวลาเราเล่นอาจจะแบบไม่เหมือนกันเนาะสุดท้ายเราก็ลงหาร1ไปนะคะตรงนั้นน่าจะเกือบ30แต้มเลยแหละ28โหเราได้แบงค์ขึ้นมาอีก1ตัวก็คือเราโชคดีมากๆที่แบบเขาไม่ถือแบงค์เราลง2ตัวจริงๆมันก็เป็นข้อดีนะคะเพราะว่าเหลือ8ตัวเรากลัวแบบเขาถือแบงค์แล้วบิงมาไง ถ้าเขาบิงมาเราก็แพ้อยู่ดีอะ โคตรยากเลยค่ะจริงๆ เขาเปลี่ยนนะคะน่าจะเลขหนักเกิน อันนี้นะคะอย่างแรกเราก็ควรคิดบิงแหละที่ดีที่สุดก็คือเลข6ค่ะ แต่ว่าแบบใครอยากคิดยากขึ้นมาหน่อยก็เป็น16 13 7ก็ได้นะคือมันยากเกินนะแล้วแบบเราคิดไม่ทันจริงๆค่ะแต่ว่าเหลือเวลาเยอะนะ สุดท้ายก็เลยลงหาร1ไปค่ะเก็บแต้มก่อนเหลือ7ตัวถ้าเขาบิงมา มันก็ยังพอสูสีตอนนี้คือแต้มมันสูสีแล้วไงห่างกันแค่แบบ24แต้มแล้ว เนี่ยเราก็เหมือนจะถือเซตบิงได้อยู่อะ แต่ว่าเราต้องคิดเลข6อะ มันบิงได้จริงๆหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เขาลงมา2ตัวนะคะ เหลือ5ตัว เราควรที่จะทำอะไรดีนะคะ ในเกมตอนนั้นเราก็จะคิดบิงเลยค่ะ ก็คือเหมือนแบบเหลือ5ตัว จริงๆอาจจะเป็นกรณีที่ผิดก็ได้นะเพราะแต่มันก็ค่อนข้างสูสีใช่ไหม จริงๆผิดหรือถูกมันแล้วแต่คนจริงๆอะ ในอันนี้นะคะ ก็คือมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเราจะลง-2เห็นตรงลบกับลบไหมคะ-2เท่ากับ18ลบ20ก็คือเก็บแบงค์ไว้แต่ว่าแบงค์เท่ากับตัวสุดท้ายของเราก็จะเสียไปถูกไหมหรือว่าเปิดคูณ9ไปเลยก็คือเป็น18เท่ากับ20ลบ2เพราะว่าเครื่องหมายคูณหารเครื่องหมายที่เขาถืออยู่อะค่ะมันเหลือแค่2ตัวมันจะไม่สามารถเล่นคูณ9ได้ค่ะ ก็คือเขาเล่นคูณ9ไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยแบบมั่นใจว่าเขาทำไม่ได้แล้วเรายังเปิดเท่ากับไว้เพื่อที่จะแบบเชื่อม7กับ5ได้ด้วยอะไรเงี้ย เราคิดแรกนี้มานานมากนะคะยาวนานตั้งแต่แบบ8นาทีกว่าๆใช่ไหมจนตอนนี้คือจะแบบไม่เหลือเวลาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะบิงตรงนี้ไปค่ะได้88แต้มโอเคเราเห็นเบี้ยทั้งหมดของเขาแล้วนะคะ8ตัวเขาต้องทำอะไรสักอย่างให้ได้50กว่าแต้มนะคะ ก็จะมานั่งดูว่าแบบเขาทำอะไร โอเคเขาบิงค่ะ ก็คือเราต้องคิดด้วยนะว่าแบบเอ้ยควรทำยังไงดีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างยากอะเพราะมันต้องวิเคราะห์เกมใช่ไหมคะอันนี้ถ้าสมมติว่ามีคนที่แบบเห็นแล้วก็คิดว่าแบบมีวิธีอื่นก็คือแล็กที่เราเล่นยาวๆแล็กนั้นนะคะควรที่จะทำอะไรดีนะ จากที่เราเอาไปถกกันก็คือเหมือนที่ดีที่สุด ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าอาจจะลง20ลบ18เท่ากับ2หรือว่า-2เท่ากับ18ลบ20อะไรอาจจะดีกว่าเพราะว่าลง4ตัวเหลือ1ตัวอะไรเงี้ยเราก็ยังเหลือแบงค์2ตัวไว้ด้วยอะไรเงี้ยอาจจะ safe กว่าค่ะวิธีนั้นอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแต่ว่าเราไม่ยอมหรอกนะก็ยังจะต่อสู้กับ Jitakorn ต่อ